นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอัตนาโจทยัตนัง ปฏิมังเสตมัตนา โสอัตขุตโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสิ อัตตาหิอัตโนนาโถ อัตตาหิอัตโนคติ ตัสมาสังยมะอัตตานังอสังภัทรังวะวานิโช ติ บัดนี้ อาตมาภาพจากชี้แจงแสดงอัตนาโจทยัตนกถา ว่าด้วยหัวข้อเรื่องการตักเตือนตนเพื่อพ้นความทุกข์ เนื่องด้วยงานบรรพชาอุปสมบทของพ่อนาค สหพัฒน์ฤทธินรงค์ เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาส่งเสริมเพิ่มพูนสติปัญญา แห่งการสดับตรับฟังและการบำเพ็ญเรื่องของการประกอบบุญบรรพชาอุปสมบท แด่คุณพ่อ ทิติกรฤทธินรงค์คุณแม่ ดารา ฤทธินรงค์ พร้อมทั้งญาติสนิทมิตรสหายผู้มาร่วมงานในครั้งนี้จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ตามที่พ่อนาคได้เข้ามาอยู่ที่วัดเพื่อขัดเกลาตน มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำอบรมตักเตือนอยู่ตลอด เป็นเรื่องที่ดีและเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามตั้งแต่เดิมมานี้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อปรับปรุง กลับตัวกลับกายกลับใจกลับตัวกลับหัวให้กลับชั่วให้เป็นดี สู่วิถีของการเป็นนักบวชชื่อว่าเป็นผู้ไปสู่ของการบำเพ็ญตนละชั่วเพื่อตั้งตัวในความดี ดีในขั้นพื้นฐานดีในขั้นปานกลางและดีในขั้นสูงสุด ดีในขั้นพื้นฐานคือการที่จะน้อมรับเรื่องของหลักการของศีล เป็นเรื่องของการประพฤติกายวาจาของตนให้มีมารยาทอันดีงาม สมกับความเป็นสมณะสมกับการเป็นพระน่ากราบน่าไหว้ ดีในขั้นพื้นฐานต้องมีการศึกษาแล้วก็ต้องมาฝึกฝนพัฒนาอบรมจิต เจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานเป็นขั้นของการฝึกจิตเพื่อสู่ระดับของความเป็นพระให้สูงยิ่งขึ้นไป ดีในขั้นสูงสุดคือการศึกษาด้านปัญญา ความรู้ที่จะต้องมาพิจารณาตั้งแต่ก้าวเท้าย่างเข้าสู่ของการที่จะ เป็นนักบวชมีขั้นปฏิบัติขั้นพื้นฐาน ขั้นปานกลางและขั้นสูงสุดคือการพิจารณา สิ่งที่เป็นไปให้เห็นความเสื่อมการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ทนความไม่ใช่ตัวตนเราเขา ให้เกิดปัญญาความรู้ทางใจต้องมีการฝึกอบรม ในวิถีของการบวชนี้ถ้าเราได้ยินได้ฟังและเคยศึกษาเรียนรู้มา ก็จะเข้าใจว่าคนที่จะออกบวชคือเป็นยอดนักเสียสละ ยอดนักเสียสละออกจากเรือนจากครอบครัว เพื่อสู่ของการเป็นผู้สละตน สู่ผลอันยิ่งใหญ่มาอยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูง ต้องออกจากเคหาไปดุ้งผ้าปอน ไปอยู่ที่ร้อน ไปนอนบนดิน ไปกินอาหารหยาบ ไปทนคำสาปแช่งไปแสดงน้ำใจเมื่อตายทำใจยอมรับได้ ในวิธีการของการที่ผู้เป็นนักบวชก่อนที่จะสู่ของการปุถุชน คือคนที่มีกิเลสหนาสู่ของการเป็นกัลยาณชน เบาบางกิเลสประพฤติกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยน จนสู่ของการเป็นอริยชนชนผู้ประเสริฐที่ปราศจากเครื่องเศร้าหมองทางจิตมาปิดบังแล้ว นั่นคือเป้าหมายของการเป็นนักบวช เมื่อเรามีเป้าหมายของการบวชอันดับแรกเราสืบสานประเพณี ในหลักการที่เราได้ยินได้ฟังจนคุ้นปากจะคุ้นใจว่าต้องบวชให้พ่อกับแม่ก่อนอย่าเพิ่งเบียด บวชก่อนเบียดเพราะว่ากลัวพ่อกับแม่ไม่ได้บุญในการบวช เราจึงต้องรักษาพรหมจรรย์รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อให้พ่อแม่นี้ได้เห็นเป็นบุญตาได้เจรจาเป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์เป็นบุญตัวได้ฟังลูกพระเทศ ตั้งตัวในการละชั่วและทำตัวดีนี้เป็นบุญใจสนองคุณพ่อแม่ก็อิ่มอกอิ่มใจ ได้เกาะชายผ้าเหลืองไปด้วยซึ่งตอนนี้เกาะชายผ้าขาวไปก่อน ก่อนเข้าสู่โบสถ์เราก็จะได้เกาะผ้าเหลืองกันเป็นความหวังของพ่อแม่ ที่มีเป้าหมาย อยากให้ลูกชายได้บวชสักครั้งสืบสานวงตระกูล และเข้าถึงความเป็นญาติในทางพระศาสนาโดยตรง พ่อนาคเมื่อเรามองถึงความสำคัญของการบวชในวิธีการที่เราต้องการบวชเพื่อประเพณี ที่เป็นระเบียบแบบแผนก็ตาม แต่ประเพณีเหล่านี้เป็นพื้นฐานเป็นบันไดขั้น สูงสุดที่เราจะต้องขึ้นให้ถึง อย่างน้อยให้อยู่ในกัลยาณชนให้เป็นพระที่น่ากราบไหว้ เขาทำบุญแล้วเขาหวังใจจากบุญจากเราที่ได้นุ่งห่มผ้าเหลือง ให้ผ้าเหลืองครอบตัวแล้วให้ครอบใจ การที่เราจะได้เกาะชายผ้าเหลืองให้พ่อให้แม่แล้ว เราก็ต้องเกาะชายผ้าเหลือง โดยการน้อมนำคำสอนของอุปัชฌาย์อาจารย์นี้มาประพฤติปฏิบัติให้สมกับการที่เราได้เสียสละ ที่ว่าเป็นยอดนักเสียสละ เสียสละออกจากเรือนแล้ว เราก็มาเสียสละตนเพื่อที่จะน้อม ของการฝึกฝนพัฒนาให้เป็นยอดนักเสียสละอันสูงสุด กระทำอย่างสูงอยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูงนี้ สิ่งนี้ก็ให้มองถึงจุดประสงค์ของการบวช และจะต้องมีการตักเตือนตน ให้เหมือนดั่งพระเถระรูปหนึ่งเมื่อตอนเป็นฆราวาสมีฐานะยากจน รับจ้างเขาไถนาไปแต่ละวัน ได้กินข้าวอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง เพราะเป็นคนยากจนไม่มีที่อยู่ที่อาศัย รับจ้างเขาทั่วไป วันหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งได้บิณฑบาตแล้วได้เห็น ชายผู้นี้มีผ้านุ่งที่ขาดรุ้งริ้งแล้วก็นึกสงสารจับใจ จึงได้ชักชวนมาบวช โดยการที่เป็นคนยากจน การที่จะได้ออกบวชเป็นพระนั้นมันยากในสมัยก่อน แต่พระเถระท่านก็ให้ความหวัง ให้เป้าหมาย ถ้าบวชมาแล้วชีวิตจะดีขึ้น และเรามีเป้าหมายว่าชีวิตเราควรทำอะไร เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ได้นับได้มาอยู่ในดินแดนที่พุทธศาสนารุ่งเรืองแล้ว เราอย่าทำโอกาสนั้นให้เสียไป ต้องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เขาจึงได้ใช้โอกาสเชื่อฟังพระเถระแล้วก็ไปบวช พระเถระก็ทำการบวชให้ ทำการปลงผม แล้วก็ให้ปรับเปลี่ยน ผ้าห่มใหม่ เป็นผ้ากาสาวพัสชื่อว่าเป็นผ้าธงชัยของพระอรหันต์ แล้วเขาก็เอาผ้า ที่เขานุ่งเอาไว้ประกอบอาชีพทำนารับจ้างเขาไถนานี้ ไปไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งใกล้ๆกับศาลาที่บวชในที่นั้น หลังจากที่เขาได้บวชแล้วได้รับกรรมฐานจากอุปัชฌาย์อาจารย์แล้ว เขาก็มีความมุ่งมั่นอยากจะปฏิบัติ แต่ด้วยการที่บวชมาแล้วเขาไม่ได้รับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของลาภสักการะเกิดขึ้น เขาก็มีความละโมบ ความละโมบมีร่างกายที่เอิบอิ่มผิวพรรณผ่องใส ก็นึกอยากจะสึกออกไป ก็เลยนึกอีกทีว่าเราผ่านชีวิตตรงนั้นมาแล้ว ยากลำบากแสนเข็ญแล้ว เราจะไปทำไม ก็ไปดูผ้าเก่าๆที่เขาทิ้งไว้ที่ต้นไม้ แล้วก็มาพิจารณาสอนตนว่า ผู้ไม่มีความละอาย ทำไมเจ้าถึงอยากจะไปใช้ชีวิตฆราวาสผู้มีความทุกข์ยากอย่างนี้ เราได้มาอยู่ในที่ดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐแล้วกับความเป็นพระนี้ เขาก็เตือนใจ เอาต้นไม้กับผ้านุ่งของเขาที่แขวนเอาไว้ตรงนั้น มาสอนตนสอนใจเตือนตนอยู่ตลอดเวลา ทางที่เขาเดินไปกลับมากลับมาเวลาเขาเกิดอยากจะสึกเขาก็ไปเตือนตนอยู่สถานที่เขาบวชตรงนั้น แล้วเขาก็สามารถ ปรับปรุงจิตใจสามารถยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาเห็นแจ้งตามเป็นจริงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตอนช่วงที่เขายังไม่ได้บรรลุธรรมนี้เขาก็เดินไปเป็นรอยทางภิกษุทั้งหลายก็ พากันกระเซ้าเย้าแย่ว่าแม่ท่านเดินไปไหนนะ ทำไมที่ทางนี้มันเตียนไปหมดเลยแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ท่านไม่เดินไปทางทางที่เดินไปมันรกหมดแล้ว เขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยทางนั้นแล้วและไม่ต้องอาศัยอาจารย์อีกต่อไป ภิกษุตรงนั้นก็เกิดข้อสงสัยว่าภิกษุนี้คงจะอวดคุณธรรมที่เป็นขั้นสูงแล้วจึงนำเรื่องนี้เนี่ยไปทูลพระพุทธเจ้าของเรา พระเจ้าจึงมีรับสั่งตรัสเรียกให้ภิกษุนั้นเข้ามาเฝ้าและตรัสถามเรื่องราวทั้งหมดก็ทราบใจความ ถึงการที่ภิกษุนี้ได้อาศัย ทางรกเดินจนเตียนแล้วเขาได้ไปสอนจิตสอนใจ เอา ผ้าเครื่องนุ่งห่มเมื่อครั้งเป็นฆราวาสเป็นอุปกรณ์สอนใจแล้วเขาได้บรรลุธรรม จากนั้นเขาไม่อาศัยต้นทางนั้นเลยและไม่อาศัยอุปกรณ์ของเก่าของเขาเลย จึงเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้านั้นได้นำเรื่องนี้ที่อาตมาได้ ยก นิเขปบทเป็นพระคาถาบาลีที่จะอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าอัตนาโจทยัตนัง ปฏิมังเสตมัตนาโสอัตตคุโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสิเป็นต้นแปลว่า พวกเธอจงเตือนตนด้วยตนเอง พิจารณาตนด้วยตนเองเมื่อพิจารณาตนเองคุ้มครองรักษาตนดีแล้วจักอยู่สบาย ตนแลเป็นที่พึ่งของตนตนแลเป็นคติของตนเพราะฉะนั้นเธอจงสงวนตน เหมือนพ่อค้าสงวนม้าพันธุ์ดีไว้ฉะนั้น ที่สุดของการแสดงพระธรรมเทศนาภิกษุที่ประชุมกันนั้นก็ได้บรรลุธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสสอนแก่ภิกษุเหล่านั้น ซึ่งพระตถกถานี้ก็เป็นบทความที่จะให้เราได้พิจารณาโดยเฉพาะพ่อนาคนี้ เมื่อเราตั้งใจที่จะบวชต้องการที่จะละชั่วตั้งตัวดีนี้ และทำหน้าที่ของความเป็นลูกที่ดีให้พ่อให้แม่ให้ญาติทั้งหลายที่มีความหวังต่อเราเขาจะได้เกาะชายผ้าเหลืองไปด้วย เราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เกาะชายผ้าเหลืองมีผ้าเหลืองเป็นที่พึ่งก็ต้องน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะว่าการตักเตือนตนด้วยตน เราเข้ามาบวช เราก็ต้องมีผู้ตักเตือนให้เราพิจารณาว่าครู ครูที่อยู่ในบ้านคือพ่อคือแม่ที่คอยตักเตือนเราอยู่ตลอดเวลาจนถึงบัดนี้ก็ยังตักเตือนอยู่ ครูในโรงเรียนก็คอยตักเตือนเพื่อให้เราได้ มีความรู้สู่การประกอบอาชีพในการเป็นผู้อยู่ครองเรือน แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในศาสนาเราได้นับถือพระพุทธศาสนาก็ต้องมีพระอุปัชฌาย์กับครูอาจารย์ ที่จะต้องเป็นผู้คอยเพ่งดูอบรมสั่งสอนตักเตือน ให้เป็นครูสอนตัวสอนใจแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญว่าเมื่อผู้อื่นเขาสอนสอนได้ช่วงเวลาที่เขาเห็นว่าสิ่งไหนควรแก้ไข สิ่งไหนควรเพิ่มเติม ข้อไหนเป็นข้อ อนุญาต ข้อไหนเป็นข้อห้าม ให้เราสำเนียกสำนึกตรึกตรองพิจารณา เมื่อพิจารณาตักเตือนตนแล้วก็นำมาเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาตน ให้รู้ตัวเท่าทันในสิ่งที่เราอยู่ เมื่อเราบวชมาเป็นพระเราจะทำอย่างไร ให้เขามองว่าเป็นพระที่น่ากราบไหว้ เป็นพระใหม่ ที่ เหมาะสมกับการอบรมให้เราเพ่งมองผ้าที่เราห่ม นะผ้านี้ไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นผ้าสัญลักษณ์ของความเป็นสักยบุตร บุตรของพระพุทธเจ้าเชื้อสายมาตรงโดยตรงในทางธรรมนี้ แล้วก็มาพิจารณาตัวพิจารณาใจของเรา ใช้ศีลรักษาใช้สมาธิคุ้มครองใช้ปัญญาให้เห็นแจ้ง เตือนตนคุ้มครองตนรักษาตนเราก็จักอยู่เป็นสุข สุขกายสุขใจ เพราะเป้าหมายของการบวชคือความสุข สุขทางกายการเป็นอยู่จะยืนเดินนั่งนอนก็มีสุข สุขทางใจคือไม่มีอารมณ์มาขุ่นขุ่นมัวในทางจิตใจ ไม่เอาเรื่องภายนอกมาบั่นทอนจิตใจด้วยว่าไฟในอย่าออกไฟนอกอย่าเข้า เราอย่าเอาเรื่องของชาวบ้านมาทำให้เรื่องในความเป็นพระเรานั้นมัวหมอง และอย่าเอาเรื่องในวัด ไปใส่ความทางบ้านจนเกิดเรื่องเกิดราวอย่างนี้ ให้พิจารณาอย่างนี้ เราก็สร้างความสุขให้ตนเอง ก็สร้างความสุขให้กับท่านเจ้าอาวาส ให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ร่วมกันในวัดที่เราได้อาศัยเพื่อมาปฏิพฤติปฏิบัติตนนั้น จากนั้นตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตรงนี้ก็เป็น หัวใจสำคัญว่าผู้อื่นเป็นที่พึ่งเราในชั่วครั้งที่เราต้องการพึ่ง แต่เป้าหมายอยู่อย่างเชิดหน้า มรณาไปสู่สวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคต เป็นเป้าหมายของพ่อนาคโดยตรง ตนแลเป็นคติของตน เราเป็นผู้กำหนดเส้นทางของตน ดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรม สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ให้พิจารณาอย่างนี้ จากนั้นให้เราสงวนตน เพราะฉะนั้นจงสงวนตนเหมือนพ่อค้า สงวนม้าพันธุ์ดีไว้ฉะนั้นพ่อค้า ในสมัยก่อนเขาอาศัยขนสินค้าจากกองเกวียน เขาก็ต้องรักษาเกวียน รักษาม้าให้ดี ให้น้ำให้หญ้า ม้าสมบูรณ์ก็สามารถที่จะ ขนกองเกวียนไปได้ในระยะทางที่เส้นไกล และเป้าหมายของการขนถ่ายสินค้า ประโยชน์ของพ่อค้าก็ได้ ประโยชน์ของม้าก็ได้ ชั้นใดก็ทำนองเดียวกันกันว่าให้เรารักษาตัวให้ดี เมื่อรักษาตัวดีเราก็จะมีวิธีของการปฏิบัติ เมื่อวิธีการปฏิบัติเท่ากับว่าเราเป็นม้าที่รู้จักน้ำรู้จักหญ้า ให้อยู่พอประมาณเลี้ยงตัวเลี้ยงตนแล้ว โดยเฉพาะว่าการบวชมาในครั้งนี้ ให้เรามองจุดประสงค์ของการเตือนตน ให้มองจุดประสงค์ของเป้าหมายในการบวช ให้ตั้งใจฟังคำสั่งสอน เอื้ออาทรในกิจธุระ รักษาวงตระกูล หมั่นเพิ่มพูนบุญกุศล ฝึกฝนตนให้พ้นทุกภัย ตั้งใจฟังคำสั่งสอน โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสนี้ ท่านเป็นพระเถระมหาเถระผู้ใหญ่ แล้วก็ท่านเป็นญาติกับพ่อนาค และก็ท่านทั้งหลายนี้ เมื่อเราอยู่กับญาติของเรา อย่าทำให้ท่านเสียอกเสียใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ให้เรามองว่าอย่างน้อยเราต้องทำให้ทำให้ท่านสบายใจรักษาวงตระกูลของตนและรักษาชื่อเสียงของท่านที่ท่านทำดีมาตลอด จะให้เสียกับเราไม่ได้ ท่านแนะนำอะไรก็ฟังครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวัดที่เป็นพระเถระที่เป็นครูอาจารย์ที่ท่านคอยช่วยงานของ ท่านพระครูนี้เราก็ฟังท่าน ก็จะเป็นผลดีต่อพ่อนาคและก็จะเป็นผลดีต่อวัด ท่านเจ้าอาวาสก็ได้หน้านาคก็ได้หน้าญาติโยมที่เป็นญาติทั้งหมดก็ได้หน้าด้วยนี่เรามาสร้างชื่อเสียงเพราะเราไม่ได้อยู่ในบ้าน เรามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต้องตั้งใจฟังคำอาสคำสั่งสอนเอื้ออาทรในกิจธุระกิจอันใด ที่ท่านแนะนำให้ทำก็สนองกิจอันนั้นให้สำเร็จ กิจของเราที่บวชเข้ามาหนึ่งขันธธุระกิจที่ต้องเล่าเรียนศึกษาเป็นสิ่งที่จะต้องเรียนต้องรู้ สอง วิปัสสนาธุระกิจที่จะต้องปฏิบัติ ฝึกฝนพัฒนาตนตนเป็นที่พึ่งของตนตนแลเป็นคติของตนตนสงวนตนเหมือนพ่อค้ารักษาม้าพันดีไว้ฉะนั้น กิจสองประการนี้เราต้องเกื้อกูลจะได้ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ประโยชน์ในวัดศาสนาด้วย รักษาวงตระกูลวันนี้วงตระกูลฤทธินรงค์และวงตระกูลของท่านพระครูด้วย ก็ให้เราได้รักษาวงตระกูลของตนและอีกอย่างรักษาวงตระกูลของพระพุทธเจ้าชื่อว่าสักยบุตร ซึ่งเป็นตระกูลอันสูงสุดที่ใครได้ฟังก็ต้องยกมือไหว้ต้องแสดงความเคารพนอบน้อม ในการที่พระองค์ท่าน ได้เป็นศาสดาและเผยแผ่คำสอนมาถึงปัจจุบัน และสร้างคุณูปการต่อชาวโลกนี่แหละคือสิ่งสำคัญให้เรารักษาวงตระกูลของตนและรักษาวงศกุลในศาสนาด้วย มันเพิ่มพูนบุญกุศล สิ่งที่เรามาอยู่ตรงนี้เป็นสถานลานบุญ พอนาคจะทำอะไรด้วยกายวาจาและใจกายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนโยนด้วยดีแล้วเป็นบุญทั้งนั้น เรามาอยู่ตรงนี้ถ้าเรามุ่งประกอบบุญคือความสุขที่จะเกิดขึ้นกุศลคือความฉลาดสร้างความฉลาดความเจริญให้ตนให้เกิดนี้ ต้องเร่งรีบรู้ว่าเราจะบวชได้นานหรือไม่นานก็ตามแต่มีโอกาสใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์ปฏิบัติให้ถูกต้องปฏิบัติให้ดี ต่อมาก็คือฝึกฝนตนให้พ้นทุกภัยตรงนี้ก็เป็นหลักการที่ว่าถ้าเราเชื่อดีแล้วก็ปฏิบัติดีผลดีก็จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองตรงนี้ก็อยากจะฝากกับพ่อนาคเอาไว้เทศนาวสาเนท้ายสุดของการแสดงพระธรรมเทศนาด้วยหัวเรื่องว่า การตักเตือนตนให้พ้นทุกภัยที่ได้ยกพระภาษิตมาเป็นหลักการอธิบายยกเหตุเรื่องของภิกษุในครั้งพุทธกาล ที่ได้เตือนตนและก็พึ่งพาตนจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และเราได้ยินได้ฟังและก็มีอุทาหรณ์สอนใจก็หวังใจอย่างยิ่งว่าพ่อนาคนี้ก็คงจะได้ประโยชน์จากการพิจารณาตนตักเตือนตนและตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตนเป็นคติของตนจงสงวนตนรักษาตัวให้ดีในความเป็นพระและในการปฏิบัติของตนก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อโยมแม่โยมญาติทั้งหลายของพ่อนาคทุกคนที่มาประชุมกันในครั้งนี้ก็ขอทุกท่านนี้จงประสบผลสำเร็จแห่งการมาประกอบบุญบรรพชาอุปสมบทกับพ่อนาค ด้วยสิ่งอันใดที่ท่านปรารถนาขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุลุร้อยปี เจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาสืบไป ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคน การแสดงพระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลายุติลงคงไว้แค่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ